สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel อีกแล้วนะคะแม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองนะคะของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มือนี้ค่ะแม่เพนกะ จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนกันต่อจากลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะได้ลาวพัฒนาไปแล้วค่ะ มาต่อเอาแนวทางฮานอยไปลุ้นกันต่อค่ะเนาะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องค่ะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะฮานอยมื้อนี้แม่เพ่นขอ อนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของวัดป่าสามัคคีวัดบ้านงิ้วเนาะค่ะตำบลกุดไหอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครเนาะและ เจ้าภาพผ้าป่าที่วัดใหม่สิริชัยมงคลเนาะค่ะ บ้าน วังชมพูตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะขอสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาเด้อเนาะการร่วมทำบุญกันน้ำน้ำกับแม่เพ็ญในครั้งนี้ก็ขอให้บุญกุศลหนุนนำ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภร่วมกับช่องน้องคำแพง Channel ตลอดไปจ้าเนาะ <coughs> เอาเว้าหลายอย่างห่างได้บุญกันแล้วค่ะเฮากลับมาเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะมื้อนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้แม่เพ็ญก็เอาผลงานของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้มาฝากก่อน ก็คือ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะวันที่ยี่สิบห้า นอยพิเศษบนออกที่สองหนึ่งสองล่างออกหกศูนย์ นอยปกติบนออกศูนย์แปดสองล่างออกเก้าห้านอย วี ไอ พี บนออกเจ็ดหนึ่งหกล่างออกแปดหกค่ะเนาะ เจ้าแรกเมื่อวานนี้ ของพี่พหัสเมื่อวานนี้ค่ะฮานอย วิ่งลูดหลุดนะคะบอเข่าค่ะสามกับเจ็ดบอมาจักตัวเจ็ดมานอย วี ไอ พี ตัวเดียวก็คือหลักร้อยเนาะ จับคู่ให้ บอเข่าค่ะงวดเมื่อวานนี้ฮานอยพี่ประหัสหลุดแล้วนะคะ เอฟ ซี มือนี้ตามต่อกันเด้อค่ะเนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยนะคะก็คือศูนย์หกหรือว่าหกศูนย์เนาะเลขออกหกศูนย์ค่ะ เพิ่นให้มาศูนย์หกออกตัวกลับตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวรองก็คือศูนย์เนาะ นี่ค่ะของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยเนาะ ส่วนของเซียนอุดร วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ ตัวรองมาก็คือหนึ่งเนาะหนึ่งมาสองน้อยก็คือหนึ่งสอง น้อยพิเศษและหนึ่งหกแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่มีหนึ่งหกเนาะก็เข้าแค่น้อยเดียวค่ะเซียนอุดรก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อย ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้มาเก้ากับสามตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวเน้นก็คือเก้า แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะบ่มีเก้าหาฮอดแค่เก้าสี่ค่ะเนาะ เนี่ยค่ะผลงานเมื่อวานนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอาไม้สู่ต่อค่ะ เอฟ ซี หลุดแล้วมื้อนี้ต้องเข้าแน่นอนแก้มือให้ได้เนาะ เอา มาเบิ่งเอาแนวทางของวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดกันต่อเลยค่ะแนวทางฮานอยของสี่เซียนวันนี้เนาะเจ้าแรกก็คือของพี่พหัสค่ะ ฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเก้ากับหกค่ะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ เก้ารองหกเด้อค่ะเนาะจับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า แล้วก็หกเจ็ดเนาะเน้นไปที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม และเก้าสี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพี่ประหัสหลุดเนาะค่ะทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่เนาะค่ะหลุด วันนี้ต้อง เข้าแน่นอนเนาะ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งดีๆพิจารณาดีๆค่ะ <coughs> ส่วนวันนี้ก็ให้มาที่วิ่งลูดบนล่างเก้ากับหกเนาะของพี่ประหัสเน้นที่เก้ารองหกจับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า แล้วก็หกเจ็ดเน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม และเก้าสี่ค่ะเนาะ ได้แล้วของพี่พหัสค่ะเจ้าแรกเนาะมาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูดบนล่างแปดกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดรองหนึ่งเนาะจับคู่ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ค่ะเน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดสี่เด้อจ้ะเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ ส่วนของเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเก้ากับสามตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวเน้นเก้าแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาที่วิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่แปดลองหนึ่งค่ะ จับคู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่ เน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดสี่เด้อจ้ะเนาะ เอาได้แล้วค่ะของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พี่พหัสเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่และพี่พหัสวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด กันต่อเลยค่ะเนาะ วันนี้แก้มือได้แน่นอน เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันจ้า ได้แล้วไปต่ออีกสองเซียนนะคะ เอามาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ <coughs> เซียนโคราชวันนี้ค่ะฮานอยให้มาวิ่งรูดบนล่างหกกับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หกรองหนึ่งเนาะจับคู่หกศูนย์ หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ดเน้นไปที่หกหนึ่งหก ศูนย์หกห้าและหกเจ็ดค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนโคราชก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยเนาะตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวรองก็คือศูนย์เนาะ จับคู่เข่าหนึ่งน้อยค่ะ ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งลูดที่หกกับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งเออเน้นที่หกรองหนึ่งเนาะจับคู่ให้หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าและหกเจ็ดเด้อจ้ะเนาะ ได้แล้วค่ะแนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะวันนี้ ไปต่อที่ ของเซียนอุดร ฮานอยเซียนอุดรวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่าง สามกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองสามจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดและสี่เก้าเนาะเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่เก้าค่ะ ของเซียนอุดรเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดร ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยเนาะค่ะหนึ่งมาเนาะตัววิ่งตัวรูดหนึ่งมาสองน้อยแต่ว่าจับคู่เขาแค่น้อยเดียวก็คือ น้อยพิเศษหนึ่งสองตรงๆของบนเนาะเสียดายทอดหนึ่งสี่แล้วไปหนึ่งเจ็ดเลยเนาะบ่มีหนึ่งหก คันมีหนึ่งหกจะได้สองน้อยเนาะ เอาได้แล้วค่ะ มาเบิ่งของมือนี้เนาะเซียนอุดรก็ให้มาที่สามกับสี่ เน้นที่สี่รองสามจับคู่ให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด และสี่เก้าค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ของเซียนโคราชและเซียนอุดรวันนี้เนาะได้ลาวไปแล้วได้ฮานอยไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนทุกๆคลิปด้วยเด้อเนาะค่ะ ส่วนคลิปต่อไปรอติดตามของ อาจารย์ต้อยน้ำโชคพ่อเกรียง ตาปากน้ำโพเนาะ สุดใจพารวย ส่วนของอาจารย์สวัยยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่สบายอยู่แต่บ่รบกวนเพิ่นเทื่อให้เพิ่นพักผ่อนก่อนค่ะเนาะเอา เอฟ ซี แคปหน้าจอได้หรือยังคะวันนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆวันค่ะ ขอให้ทุกคนจะ เดินทางไปทางใดคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ